ใจถึงกลางปีหน้าเมื่อซื้อก่อนสิ้นมิถุนายนนี้
ทายสิ ทีมไหนจะได้เป็นแชมป์โลกปีนี้ ว้าว ตอบแมนรับบ้านหนึ่งหลัง และรางวัลมากมายจาก M Sport รีบหน่อยนะครับหมดเขต ยี่สิบ กรกฎาคมนี้
ผมว่าการดูแลสุขภาพเป็นประจำสำคัญนะครับ ถ้าถึงจะรู้คนทำงานอย่างเราๆก็ทำได้บ้าง ไม่ได้บ้าง เซ็นทรัมวิตามินรวมและเกลือแร่เซ็นทรัมบำรุงร่างกาย
ไฮลักซ์ ไมตี้ เอ็กซ์ ใหม่
บอกแล้วว่ามันเผ็ด
ไวไวควิกรสต้มยำพริก พี
ด้วยจิตวิญญาณของนักสู้ เพียบพร้อมด้วยเชิงรุก และเหนือกว่าด้วยเชิงรับ ฟาดฟันจุดอ่อนของคู่ต่อสู้ นี่คือแก่นแท้ของชัยชนะ ถึงวันนี้ เรารุกฆาตด้วยประสิทธิภาพที่เหนือกว่า แท็กหนึ่งในผู้นำบริการโทรคมนาคมที่แท้จริง
น้ำมันตัวที่กินน้ำมันปตทเข้าไปนี่ยังลอยอยู่เลยอะ
ก็เพราะเครื่องยนต์สะอาดด้วยสาร Engine Cleaner พี ที ที Performa Gold จากปตท
ข้าวเกรียบรวยเพื่อน
ยามาฮ่าเรนโบว์ เครื่องเดินเรียบ ขับขี่สบาย ประหยัดถึงใจ พลังสดใสสุดปลายรุ้งยามาฮ่าเรนโบว์รุ่นนี้สี่จังหวะ
หมดเวลา โถ ตั้งตารอจะให้พลาดง่ายๆเหรอ
ติดต่อเมย์
เวิลด์โฟน พันแปด ดิจิตอลให้คุณติดต่อใครสักคนได้เพียงแค่เสี้ยวนาที
ผู้หญิงชุดดำกับเวิลด์โฟนพันแปด ฮัลโหล
เวิลด์โฟน พันแปด ดิจิตอล
นี่ละแหล่งผลิต Pentium ทู Processor ของ Intel Microprocessor น่ะเป็นเหมือนสมองของคอมพิวเตอร์ เพื่อให้ข้างในมีสิ่งที่ดีที่สุดอยู่แล้วก็ ข้างนอกต้องมีสัญลักษณ์นี้เท่านั้น
ในเกมการแข่งขันระดับโลก คุณมั่นใจในฟิล์มสีฟูจิซูพิเรีย ที่เก็บทุกอารมณ์ คมชัดทุกรายละเอียด ฟิล์มสีฟูจิ ผู้สนับสนุนฟุตบอลโลก เก้าสิบแปด อย่างเป็นทางการ
แมตช์นี้ตีห้าแมตช์หน้าตีสามแมตช์ต่อไปจะไหวเหรอ
ดื่มแบรนด์บำรุงร่างกายให้คุณพร้อมทุกเวลา
ดูบอลถึงตีห้าหกโมงกว่ามีประชุมแรงสักขวดสิ
ดื่มแบรนด์บำรุงร่างกายให้คุณพร้อมทุกเวลา
บะหมี่ไวๆปรุงสำเร็จใครทำก็อร่อยแค่ชื่อก็เชื่อมือได้
ปวดกล้ามเนื้อบรรเทาด้วยโวลทาเรนอิมัลเจลที่มีตัวยาไดโคลฟีแนค
โทรทัศน์สีชาร์ปคิวบีดพลังเสียง สามสิบ วัตต์ สี่ ลำโพง คุณภาพแห่งพลังเสียงที่แท้จริง Sharp Soccer Campaign แจกจุใจเมื่อซื้อผลิตภัณฑ์ชาร์ปถึง สิบสอง กรกฎาคมนี้
ยิ่งดื่มโค้กยิ่งมีสิทธิ์รับโชค สองแสน บาทต่อฝาถึงบ้าน รีบส่งคำทายใครคือแชมป์บอลโลกปีนี้ที่ตู้ปอนเก้าปทุมธานีก่อน สิบสอง กรกฎาคมนี้ด่วนจับรางวัลรอบ สิบหก ทีม ยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้
ยิงได้ไปแล้วนี่ เจ๋งหรือเปล่า ง่ายหมดแรงแล้วล่ะพวก
นายนี่ทนจริง
แน่นอน
ถ่าน Energizer แรงทนนาน
ไม่เป็นไร แบตเตอรี่โยซ่านี่แหละ แรงระเบิดพลัง โยซ่าพลังแรงสะอารมณ์
แค่กระสอบทรายเนี่ย เด็กๆ
เมื่อต้องการบรรเทาอาการเจ็บคออมยาอม ซีพาคอล
ซีพาคอลยาอมฆ่าเชื้อแบคทีเรียบรรเทาอาการ
อินคา กลิ่นหอมใหม่จาก Axe เสน่ห์ร้อนแรงจากดินแดนลึกลับ
สะใจกว่าต้องเซโต้